ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Bearfoot Friend Channel นะครับ และคลิปนี้ก็เป็น EP แรกของซีรีส์ Money Quest ที่จะพาทุกท่านไปสัมผัสกับบรรยากาศของการเงินในรูปแบบง่ายๆ สไตล์ gaming เพราะเราเชื่อว่าทุกคนไม่อยากทำงาน แต่แค่อยากเล่นเกม สำหรับหัวข้อแรกในวันนี้นะครับ เราจะเริ่มที่อะไรกันดีครับพี่หมี
เป็ดป๋องรู้ไหมว่าเดือนเดือนหนึ่งหรือแต่ละวันเนี่ยใช้เงินเฉลี่ยเท่าไหร่
อืมไม่ได้ทำบัญชีรายรับรายจ่ายแต่ว่าแค่มีประมาณการรายจ่ายในแต่ละรอบเดือนแต่ว่าไม่ได้จดละเอียดถึงขั้นรายวัน
อืม
ก็จะไม่ทราบแน่นอนอยู่แล้วแหละว่าในแต่ละวันใช้ไปเท่าไหร่บ้างแต่มันก็จะเหมือนกับว่ามันจะมีเตือนสติมันจะรู้สึกตัวเออว่าตอนเนี้ยมีอยู่เท่าไหร่เหลือเท่าไหร่อ่า
อ่า
ทีนี้พออย่างของประจำวันอย่างเงี้ยบางที ก็ยอมรับว่าไม่ได้ทำบัญชีรายรับรายจ่ายขนาดนั้นแต่อย่างที่บอกว่ามีแค่แบบประมาณคอร์สรายเดือนอะไรเงี้ยแต่ถ้ารายวันอะไม่ได้บันทึก
อืม อืม
แต่ว่าบางทีมันก็จะมีกรอบอยู่ว่าเฮ้ยเรารู้ในใจอะเราคิดไว้ในใจเพราะว่าเราทำรายเดือนมาแล้วเรารู้ว่าในแต่ละวันเราใช้ได้เท่าไหร่ อย่างเงี้ย
อืม
แต่ส่วนใหญ่เอาจริงๆในชีวิตบางทีก็มันก็จะเหลือบ้าง
อ๋อ
แต่แค่ว่ามันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเหลือเท่าไหร่หรือใช้ไปเท่าไหร่ในจริงๆ
อืม อืมอืม
อืม
อืม
ก็
ก็
ถ้าให้พูดก็
ก็เลยไม่รู้ว่าแต่ละเดือนเนี่ยเหลือเท่าไหร่อย่างนี้ใช่ไหม
อืม เพราะว่าถ้าอย่างเงินออมหรือเงินลงทุนหรือเงินจ่ายค่าประกันอะไรพวกเนี้ยมันก็หักไปหมดตั้งแต่ต้นอยู่แล้วเพราะว่า
อืม
มันมีแค่แผนมันมีแผนรายเดือนมันไม่มีแผนรายวันแต่มันมีแผนรายเดือนอยู่
อืม อืม
ที่ว่าต้องจ่ายอะไรบ้างเงี้ยแล้วก็ใช้ได้เท่าไหร่อะไรเงี้ยแต่ว่าสุดท้ายแล้วที่ไอ้ก้อนที่เหลือจากที่หักไว้เพื่อใช้ในชีวิตประจำวันอันนั้นอะไม่รู้ อืม
อืม ลุงแพะเหลือเป็นตัวแทนของฟรีแลนซ์ลุงแพะนี่ทำฟรีแลนซ์เป็นตัวแทนของฟรีแลนซ์เนี่ยเป็นช่วยเล่าให้ฟังหน่อยครับ
ครับ ก็ เอาตามตรงนะ เงินแต่ละวันเนี่ย มันแทบจะไม่ได้ใช้เลย อ่ะเพียงแต่ว่ามันจะเป็นรอบการใช้เงินเหมือนกันครับเช่นอ่ะ ไอ้พวกค่าใช้จ่าย ประจำเดือนเนี่ยอ่ะค่าโทรศัพท์ค่านู่นค่านี่อะไรเงี้ยที่มันต้องจ่ายอยู่แล้วอะไรเงี้ยมันก็จะมีใช่ไหม อ่า แล้วก็มันจะมีค่าประกันเหมือนกันอันนี้ก็หักไปแล้วก็ฟรีแลนซ์เนี่ยมันมี ประกันสังคมมาตรา39ต้องส่งเองอะไรเงี้ยก็ทำเรื่องตัดบัญชีไปอะไรเงี้ย
อือฮึ
อืม
ทีนี้ ส่วนใหญ่เนี่ยมันจะถูกคิดออกมาแล้วว่า ก็จะเป็นเรื่องค่ากินของกินของใช้อะนะเออ ก็จะไปซื้อทีเดียวมาเยอะๆอะไรอย่างเงี้ย ทีนี้ก็
อืม
เออเอามาใช้ทำงานอยู่บ้านอยู่แล้วค่าเดินทางอะไรไม่มีก็เลยแบบว่ามันจะไม่ออกมาเป็น แบบรายวันสักเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย จะเป็นรายเดือนนะครับ
ก็คือมีวันจ่ายหนักตรง
อืม
ใช่
ถูกไหมจะมีวันที่จ่ายหนัก
อืม
เพื่อซื้อเสบียงซื้อของเติมทิชชู่น้ำยาล้างจาน ผงซักฟอกอะไรเงี้ยพวกของใช้ทั่วไป
อ่าประมาณนั้น
อ่า
อืม โอเค อ่า
แล้วปกติยิบย่อยรายวันไม่ได้
แทบจะไม่มีครับยกเว้นบางวันที่แบบว่าเออ
ไม่มีเลยเลยครับ
อยากจะกินอันนี้จริงๆนะอ่า
อ่าฮะ
สั่งมานิดหน่อยอะไรเงี้ยแต่ก็เลือกคือแบบ เปิดมาเฮ้ย อันไหนส่วนลดเยอะเออเอาอันนั้น
อ๋อก็
<laughs>
กินตามโปรนั่นแหละ
อ่าใช่ค่ะ
อ่าโอเคโอเคโอเคตัดเข้า tie-in
<laughs>
อ่ะโอเค
เออ
โอเคอ่ะ
อ่า
ครับ
อ่าฮะ
ก็ประมาณนี้แหละฮะแล้วของพี่หมีอ่ะ
โอเคของผมเนี่ยก็จริงๆผมจะมีเกณฑ์ของตัวเองมาตั้งแต่เด็กแหละว่า
อ่ะ
ผมก็คำนวณว่าเอ้ยสมมติพ่อแม่ให้3,000 บาทผมก็จะหารออกมาว่าเอ้ยเราจะเหลือกินเท่าไหร่อะไรเงี้ย ตอนนี้ก็มีเงินเดือนของตัวเองเราก็จะ ตีไว้เลยว่าโอเคกินได้ไม่เกิน300 บาท
อืม
ต่อวัน
อืม
เฉลี่ยเท่ากันทุกวันเพราะฉะนั้นทั้งเดือนเนี่ยก็คือ9,000 บาทอันนี้ไม่รวมค่าใช้จ่ายอื่นๆนะเฉพาะค่ากินอย่างเดียว
อืม
ค่าใช้จ่ายเดินทางไปทำงานนู่นนี่นั่นไม่เกิน300 บาท ถ้าสมมุติว่าต้องไปกินชาบูแปลว่าวัน เงิน ในการใช้จ่ายของวันข้างหน้าเนี่ย ถูกลดทอนไปเช่นสมมุติเรากินชาบูไป300ใช่ไหมมันก็เกินโควตา เราก็ต้องตัดพรุ่งนี้
อืม
ไป150
อ่าฮะ
อ่าถ้ามันหักแล้วนะเกินมา150เราก็ต้องตัดพรุ่งนี้ไป150แต่ถ้าเกินไป300เราก็ตัด2วัน150 150ไม่งั้นเราจะไม่มีเงินเหลือเลยเพราะฉะนั้น อะไรที่เหลือเป็นเศษหมายถึงว่าเช่นวันนี้เรามี300เราเหลือโควต้า100 100เนี่ยก็จะเป็นเงินเก็บทันที ไม่มีการมาดึงมาใช้ย้อนกลับอะไร อืม อันนี้ก็เป็นเรื่องที่หนึ่งแล้วก็ จริงๆของผมอาจจะค่อนข้างละเอียดนิดนึงมันก็เลยอาจจะ ค่อยๆค่อยๆแชร์ไปดีกว่าเช่นแบบ
อ๋อ
มีการบริหารเงินล่วงหน้าเช่นเฮ้ย77ฉันต้องเตรียมเงินไว้ซื้อนู่นซื้อนี่15
อ๋อ
15อะไรก็แล้วแต่
อ๋อโอเค
ตามสถานการณ์แต่ว่ามันต้องมีการเตรียมเงินล่วงหน้าเนื่องจาก ถ้าเราจะซื้ออะไรเนี่ยเราก็จะมี budget
อ่า
คิดล่วงหน้าการคิดล่วงหน้ามันก็จะทำให้ประหยัดเดี๋ยวจะ อธิบายให้ฟังว่ามันจะประหยัดยังไง
อืมโอเคโอเค
อ่า
เดี๋ยวอันนั้นจะเป็นในส่วนของ
แต่
detail รายย่อยอีกทีหนึ่ง อ่าเดี๋ยวค่อยว่ากัน
ใช่ใช่แต่ว่า แต่ว่าอันนี้อยากรู้ก่อนว่าแต่ละคนในการจดระเบียบบัญชีเป็นยังไง
อ๋อ
พออย่างของผมเนี่ยไม่ได้จดจริงจังแล้วเพราะว่าเราใช้เป็นโควต้าเป็นรายวันเนี่ยแล้วก็ตัดออกมันก็จะไม่ต้องมาจดแบบ
อ่าอ่า
ชัดเจนเราก็เอ้ยวันนี้ใช้ไปเท่านี้ จบมันก็จะหลีกเลี่ยงการจดได้ง่ายขึ้นคือไม่งั้นเราก็ต้องจดทุกอันอย่างเงี้ยเราจดไม่ไหวแต่ถ้าเราบอกว่าเอ้ยเราใช้300เอ้ย
อ่า ก็คือ
มีโควต้า300เราใช้200อ่ะเหลือ 100เราก็บอกว่าโอเคฉันใช้ไป200จบ
อืม อ๋อโอเค
อืม
แล้วทีนี้อย่างของพี่หมีถ้าสมมุติว่าอย่างเงี้ยครับ ถ้าวันนี้ไม่ได้ใช้เลยถูกไหมแล้วของพี่หมีจะไปทบวันถัดไปได้ไหมก็จะครับว่าวันถัดไปเป็น200อะไรเงี้ยอย่างนั้นด้วยหรือเปล่า
อือฮึ
ไม่ทบ
ไม่ทบใช่ไหมฮะ
ก็คือวันนี้ไม่ใช้ก็คือเท่ากับ300นี้เป็นเงินเก็บอัตโนมัติ
อ๋อก็จะ ถีบเป็นเงินเก็บอัตโนมัติไปเลย
ใช่ใช่
อ๋อ
อือฮึ เออ เมื่อกี้เพิ่งนึกได้ครับ ฟรีแลนซ์เนี่ย คือเนื่องจากว่า รายได้เนี่ย มันไม่ได้มาทุกเดือนถูกไหมครับมันรับเป็นงานเป็น job ๆอะไรเงี้ย
อืมอืมอืมใช่ใช่ใช่
เพราะงั้นเนี่ยมันอาจจะต้องมีเงินสำรองไว้นิดนึง
อ่ามันต้องมีการพลิกแพลงมากกว่าปกตินิดนึง
เผื่อไว้ ใช่ใช่
อ่า
ก็คือเราอาจจะวางแผนแบบ ต้องมีการเงินสำรองไว้นะอะไรเงี้ยเพราะว่า
อ่าฮะ
มันได้มาเป็นก้อนก็จริงแต่ว่าอย่างว่านะสมมุติว่า2-3 เดือนอะไรเงี้ยมันเริ่มนานไปแล้วใช่ไหม เรามีเงินที่เพียงพอสำหรับรองรับเคสแบบนั้นไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า อืมต้องเผื่อช่วง
อือฮึ
สุญญากาศด้วยถูกไหม
ใช่ใช่
อ๋อ
อันนี้ก็จะต้องแบบระวังนิดนึงอะไรอย่างนี้สำหรับฟรีแลนซ์นะอืม
ก็คือไม่ใช่แค่วางแผนการไม่ใช่แค่วางแผนการใช้แต่ต้องวางแผนการหาไปด้วยโอ้ของลุงแพ้ก็จะเป็นสไตล์นี้
เผื่ออุบิเหตุ อะไรอย่างนี้
เพราะว่าเป็นฟรีแลนซ์อ่า
อือฮึ
อืม
เดี๋ยวย้อนกลับไปที่พี่หมีนิดนึงครับก็เมื่อกี้ที่พี่หมีบอกว่าถ้าสมมุติวันนี้กินชาบู300ใช่ไหมฮะ
โอ้
อีก2 วันถัดมาก็เท่ากับว่าต้องหักเงินล่วงหน้าไปและทีนี้ถ้าเกิดว่าอีก2 วันหลังจากกินชาบูไปเนี่ย พี่หมีไม่ต้องใช้เงินเลยจริงๆอะครับ หรือว่าถ้าเกิดเหตุฉุกเฉินอะไรเงี้ยก็ต้องดึงใช้ concept เดียวกันดึงอนาคตมาเหมือนกันอย่างนั้นหรือเปล่า
ใช่ครับ
โอ้ อะแล้ว
อ่า
แล้วเอาจริงๆ
ฉุกเฉินจริงๆเนี่ย
ในความเป็นจริงอะ
มาม่าครับ
มา
ยังมีทางเลือกครับ
<laughs>
เรายังมีตัวช่วยนะครับ
อย่างนั้นเลยหรือเปล่าครับ
ใช่ถูกต้องคือเหมือนกับว่า ถ้าเราใช้เงินเกินตัวต่อเนื่องไปเรื่อยๆมันจะเป็นนิสัยเพราะฉะนั้นมันต้องมีจุด
อ่าอ่าอา
คัดจุดตัดว่าเฮ้ยนี้ไม่ได้แล้วนะก็ต้องหยุด
อ๋อ
ไม่งั้นก็จะไม่มันก็จะเหมือนปล่อยตัวเองเลยเถิดอ่ะ
ก็คือแพลนไปหมดแล้วนั่นแหละว่าเออถ้าใช้เกินวันพรุ่งนี้เราจะกินยังไงเดินทางยังไงอย่างนั้นใช่ไหมฮะ
เอออีกนิดนึงอ่า ใช่ใช่ใช่
ก็คือแผนไว้แล้วด้วยอ๋อก็คือลง
ใช่ใช่
detail ไว้เยอะ
แล้วเวลาเราจะ เวลาคนอื่นมาชวนเนี่ยเราก็จะมีข้ออ้างในการปฏิเสธว่างบหมดแล้ว
อ๋อ
คือบางทีแบบวันนี้เพื่อนกลุ่มนี้ชวนพรุ่งนี้เพื่อนกลุ่มนั้นชวนบางทีเพื่อนกลุ่มที่ทำงานชวนแล้วชวนต่อเนื่องทุกวันอย่างเงี้ย
อืมๆๆๆ ใช่ๆ
มันก็จะเอ๊ะมันไม่ได้ไงเราก็จะไปกับทุกคนมันก็ไม่ไหวเราก็ต้องเลือกไปแปลว่าเราก็มันจะทำให้เกิดการกลั่นกรองว่าเอ้ย
อา
อันที่สำคัญที่สุดเราจะเลือกสิ่งนั้นแล้วค่อยไปอ่า
อ๋อ บางทีเราก็ต้องลำดับความสำคัญของความสัมพันธ์ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
อย่างงั้น
ถูกถูกมัน
อา
พอมันมีเส้นกำหนดเนี่ยมันจะทำให้เรา ฉุกคิดว่าเอ้ย มันไม่ใช่จะทำทุกอย่างตามใจที่เราทำได้
อาใช่
อ่า
ไม่ใช่ว่าต้องเฮลาโลกับทุกกรุ๊ปเลยอะไรงี้มันบางทีมันก็ไม่ได้ใช่ไหมครับเราก็แบบ
ใช่ ใช่ใช่ ใช่ใช่มันก็ไม่ไหว
ตัวเราเองก็ไม่ไหวเหมือนกันอ๋อ
อืม
เอาละครับสำหรับเนื้อหาในคลิปนี้เราก็ได้พาทุกท่านไปสำรวจพฤติกรรมทางการเงินของบรรดาเพื่อนๆชาว Bearfoot Friend กันแบบคร่าวๆแล้วนะฮะ สำหรับคลิปหน้าเราจะมาพูดเรื่องอะไรกันต่อนั้นอย่าลืมติดตามกันนะครับก่อนจากกันไปถ้าหากชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเราของเพื่อนชาว Bearfoot Friend กันได้นะครับ สำหรับวันนี้พวกเราคงต้องลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ